สวัสดีค่ะ มีข่าววัดพระบาทน้ำพุมานำเสนอ หลวงพ่ออลงกตโต้ข่าวลือยืนยันไม่ได้หนี เพราะรอทีมทนายเตรียมข้อมูลให้ครบ หลังเลื่อนแถลงข่าวชี้แค่รอทีมทนายเตรียมข้อมูลให้ครบก่อนแถลงทุกประเด็น หลังจากที่ก่อนหน้านี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุจะแถลงข่าวแต่ก็ไร้วี่แวว ก่อนสุดท้ายตัวแทนวัดจะชี้แจงว่าเลื่อนการแถลงออกไปไม่มีกำหนด เพื่อให้ทนายทีมใหม่รวบรวมข้อมูลให้แล้วเสร็จก่อน ซึ่งทำให้มีเสียงวิจารณ์และข่าวลือว่าหลวงพ่อหนีไปแล้ว ล่าสุดในวันเดียวกัน สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพจ เรื่องเล่าเช้านี้ ได้โพสต์ความคืบหน้าถึงประเด็นข่าวลือดังกล่าวเกี่ยวกับหลวงพ่อ โดยระบุว่า หลวงพ่ออลงกตหรือพระราชวิสุทธิประชาชน เจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุจังหวัดลพบุรีวิดีโอคุยกับทีมข่าวช่องสาม ยืนยันไม่ได้หนีตามกระแสข่าวลือ แต่ขอคณะทำงานเตรียมข้อมูลให้พร้อมจะแถลงตอบข้อสงสัยทุกประเด็น โดยหลวงพ่อบอกว่า ขอดำเนินการรวบรวมข้อมูลทุกอย่างให้แล้วเสร็จก่อนที่จะแถลง ตอนนี้ยังต้องใช้เวลาในการเตรียมข้อมูลให้ละเอียดถี่ถ้วน ซึ่งเรามีการประชุมปรึกษาหารือกับทุกหน่วยงานอยู่ตลอด และอยากให้ทุกคนสบายใจได้ว่าหลวงพ่อยังอยู่ แต่ไม่สะดวกบอกว่าอยู่ที่ไหน เนื่องจากให้ข้อมูลกับสื่อเยอะเกินบางครั้งเวลามีคำถามก็รู้สึกกดดัน จึงอยากจะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดก่อนและมาชี้แจงทีละประเด็น พร้อมย้ำว่าตอนนี้หลวงพ่อยังอยู่ พร้อมเผยว่า เบื้องต้นพวกเรามีมติเรียบร้อยแล้วว่าเราจะทำเรื่องอะไรบ้าง และมีกรอบทิศทางในการตอบคำถามแล้วอย่างเช่น เรื่องที่ดินก็มีมติว่าจะทำให้เสร็จภายในกี่วัน ส่วนเรื่องที่บอกว่าจะมีการแถลงในวันนี้ก็อยากให้เรื่องการโอนที่ดินเสร็จก่อน แต่ด้วยวันนี้เป็นวันอาทิตย์ ในส่วนที่เรายังทำไม่แล้วเสร็จหากพูดไปก็ดูไม่ดี ขณะที่ทีมข่าวลงพื้นที่ไปยังพุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมิที่อยู่ในนามมูลนิธิอาทรประชานาถ เนื่องจากมีกระแสข่าวว่าหลวงพ่ออาจจะอยู่ที่นี่ แต่เมื่อไปถึงสอบถามเจ้าหน้าที่บอกว่าตลอดทั้งวันหลวงพ่อไม่ได้มาที่นี่ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ